สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series9 Firearms นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับปืนลูกซองนะครับ ก็ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะเป็นตัว M2 Speed นะครับ วันนี้ก็จะมี M2 อีกหนึ่งตัว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ ตัวนั้นก็คือ M2 Tactical นะครับ M2 Tactical นะครับก็เป็นอีกลายหนึ่งนะครับที่แตกออกมาจาก M2 ที่เป็นสายกีฬานะครับ แต่ว่าตัว base ตัวพื้นฐานเนี่ยยังเป็น Benelli M2 อยู่นะครับ ก็จุดเด่นของ Benelli M2 นะครับก็คือการใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Driven Inertia นะครับทำให้ตัวการกลไกการ cycle ปืนเนี่ยนะครับค่อนข้างสะอาดนะครับ เพราะว่าไม่มีแก๊สเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ การยิงก็จะไม่ติดขัดนะครับ แล้วก็สามารถยิงแบบไร้แรงต้านได้นะครับ ก็คือเราสามารถประทับลอยๆ แล้วก็ยิงได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องประทับพานท้ายให้แน่นนะครับ ตัว M2 Tac นะครับก็เป็นปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับ ที่เน้นเอาไว้สำหรับสาย Tactical นะครับสำหรับยิงเป้าเฝ้าบ้านเนี่ยอันนี้เนี่ยเหมาะแน่นอนสำหรับประชาชนชาวไทยนะครับ เพราะว่าปืนจะค่อนข้างมีน้ำหนักเบานะครับ การควบคุมปืนสามารถทำได้ง่ายนะครับ มี Pistol Grip มาให้นะครับ สามารถจับได้ง่าย และที่สำคัญมีราง Picatinny สามารถติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ยุคนี้ก็มีการติด Red Dot กัน มีศูนย์หลัง Ghost Ring นะครับ สามารถเล็งศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญในการเล็งศูนย์หน้าเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่า M2 เนี่ยก็น่าสนใจมากในสำหรับสายยิงเป้าเฝ้าบ้านนะครับ ถ้าเทียบกับ M4 นะครับ M4 เนี่ยจะใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Gas Operate นะครับ แล้วก็พานท้ายสามารถพับเก็บได้ ตัว M4 จะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ เขาทำมาเพื่อสเปคสำหรับ law enforcement นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ประชาชนเราใช้ยิงเป้าเฝ้าบ้านนะครับ ก็ตัว M2 ก็จะมีความเหมาะสมมากกว่านะครับ เพราะว่าน้ำหนักเบากว่า ส่วนเรื่องการใช้งานการปฏิบัติการไม่มีการติดขัด สามารถใช้งานได้ง่ายแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวปืนกันดีกว่านะครับ
ปืน Benelli M2 Tactical กระบอกนี้มีความยาวลำกล้อง 18.5 นิ้ว เหมาะสำหรับใช้ในการป้องกันตัวและปฏิบัติหน้าที่ ความยาวลำกล้องที่ไม่ยาวจนเกินไปทำให้มีความคล่องตัวในการใช้ในพื้นที่จำกัด ลำกล้องเป็นเหล็กขึ้นรูปด้วยวิธีฟอร์จและอบด้วยวิธีไคลโอ มีความแข็งแรงและแม่นยำ ลำกล้องจะไม่มีหลังสะพาน แต่จะมีศูนย์หน้ายกสูง มีการ์ดป้องกันการกระแทก ซึ่งจะต่างกับ M2 ทั่วไปที่เป็นศูนย์ไฟเบอร์วางอยู่บนหลังสะพาน ปากกระบอกสามารถใส่โช้คขนาดต่างๆได้ หลอดบรรจุกระสุนได้ 8 นัด ยาวเสมอแนวลำกล้อง มีแหวนรัดที่เป็นรางพิคาทินี่ สามารถติดอุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉายหรือเลเซอร์ได้ พานท้ายจะเป็นชิ้นเดียวกับด้าม Pistol Grip ช่วยให้ใช้งานได้สะดวก เหมาะกับการยิงแบบ Tactical พานท้ายตัวนี้จะไม่ใช่ระบบ Comfort Tech เหมือนตัวธรรมดา แต่สามารถซับแรง recoil ได้ประมาณหนึ่ง เวลายิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าถีบหนักเท่าไหร่นัก มีศูนย์หลังแบบ Ghost Ring ทำให้เล็งเป้าได้ง่ายและแม่นยำกว่าหลังสะพานทั่วๆไปที่มีเพียงศูนย์หน้าเพียงอย่างเดียว นอกจากนั้นยังมีรางพิคาทินี่ที่ด้านบนเพื่อติดอุปกรณ์เสริม เช่น Red Dot ซึ่งจะช่วยให้เล็งได้ง่ายและรวดเร็วมากขึ้น โดยรวมแล้ว ปืน Benelli M2 Tactical จะมีจุดเด่นตรงที่มีรางติด Red Dot และมีด้ามจับแบบ Pistol Grip ทำให้เหมาะกับการใช้งานแบบ Tactical ไม่ว่าจะยิงเป้า เฝ้าบ้าน หรือใช้ปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี และการยิงที่เป็นแบบ Semi-Automatic สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ทำให้ปืนกระบอกนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในการใช้เฝ้าบ้าน เฝ้าสวน หรือใช้จู่โจมได้เป็นอย่างดี
เดี๋ยวเรามาทดลองยิงทดสอบกลุ่มกระสุนกันนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับ อันนี้ระยะประมาณ 10 15 20 เมตรนะครับ ก็ใช้ลูกกระสุนที่เป็นลูก9นะครับ หรือ OO Buck นะครับ ที่ผลิตในประเทศนะครับ ก็ตัวนี้ใส่โช้ค 3 ขีดนะครับ ใส่ตัว Modify ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ พร้อมครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันครับ เป้าแรกที่ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ กลุ่มถือว่าค่อนข้างเล็กมากนะครับ กับลำกล้อง 18.5 นะครับ ก็ กลุ่มประมาณกำปั้นนะครับ อันนี้หมอนมันนะครับ ระยะต่อไป 15โอ้ ระยะนี้ กำลังบานสวยนะครับ เต็ม ช่องอกพอดี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นัด กระจายสวยพอดี เพราะฉะนั้นถ้าระยะนี้ถ้าโดนนะครับ ถ้าเล็งโดน ไม่มีพลาดหลับ ระยะสุดท้ายนะครับ ก็ที่ระยะประมาณ 20 เมตรก็ค่อนข้างจะกลุ่มบานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็ เข้าตัวแค่ประมาณ 4 เมตรนะครับ ก็ เรียกได้ว่ามันก็พอเอาอยู่แหละ แต่ว่ากลุ่มจะค่อนข้างบานประมาณ 1 ฟุตนะครับ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ต้อง เลือกโชคแล้วก็กะระยะยิงให้เหมาะสมกับ ม่านกระสุนที่เรายิงออกไปนะครับ ในการใช้ป้องกันตัวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Benelli M2 Tactical กระบอกนี้นะครับ ก็เป็นปืนที่ดีมากสมชื่อ Benelli จริงๆนะครับ แล้วก็ ซีรีส์ M2 เนี่ยการันตีเรื่องการยิงการใช้งานที่ยิงได้อย่างรวดเร็วนุ่มนวลแล้วก็ไม่ติดขัดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นปืนที่นักกีฬาเลือกใช้นะครับ การที่ M2 แตกลายมาทำ Tactical แบบนี้นะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจมากในการเอามาใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ หรือใครจะเอามายิงเป้าเฝ้าบ้านแน่นอน มันสามารถทำได้ดีมากๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกตัว Gen 1 เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายังหา Gen นี้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ราคาตอนนั้นนะครับ สมัยนั้นก็ได้มาประมาณ 80 นะครับ ซึ่ง สมัยนี้ผมเห็นมันมีตัวใหม่ออกมานะครับ ก็ตัวกระโจมมือฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เป็นราง M-Lock นะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความคลาสสิกนะครับที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ส่วนเรื่องราคาแน่นอนปืนอิตาลีคุณภาพระดับนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ถ้ายังไงก็ผมก็ขอฝาก Benelli M2 Tactical ไว้ลองพิจารณาดูนะครับ